คนเข้ามายังครับคนเข้ามายัง
ยัง
เร็วๆว่า
มีไข่มาเลย
อะไรยัง จะไปอู้กันเดี๋ยวได้เข้าห้างเสียงเข้าห้างนะ คนเข้าแล้วยัง วันนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มการประชุม Work from Home ที่บ้านทำ วันนี้ได้รับหน้าที่ทำราดหน้าให้คุณแม่รับประทานอ่ะมาดูก่อนวันนี้ผัดเส้น ดูผัดเส้น ผัดเส้น กลัวอะไรยัง
อืม
ผัดเส้นไฟแรงๆผัดให้หอมๆนะผัดเส้นเห็นก็มาดูผัดเส้นนะผัดเส้นหอมๆนะ ผัดแห้งๆไม่ต้องมาใส่น้ำมันเยอะนะ ผัดเส้นก่อนดูด้วยดูคนทำด้วยผัดพอผัดเส้นเสร็จก็ได้ที่เสร็จลดไฟลง เก็บเส้นไว้ เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป ผัดราดหน้า ใส่น้ำมัน
ปะโก้มาแล้วหนึ่ง
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่อันนี้ใส่
สวัสดีครับปะโก้
กระเทียมนะกระเทียมที่บ้านจะทำแล้วก็ใส่ถุงใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้เนี่ยเข้าตู้เย็นไว้ถึงเวลาใช้ก็เอาทัพเปอร์แวร์ออกมาใส่ ผัดให้หอมนะ อันนี้ราดหน้าฮ่องกงราดหน้าฮ่องเต้อ่ะ ผัดกระเทียมกับน้ำมันให้หอมนะ เสร็จเรียบร้อยก็ อันนี้เทคนิคพิเศษเลยนะ ใส่ไป อันนี้เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งยันบอยูนตาเด็กสมบูรณ์ ใส่ลงไป นี่ประมาณ1 3 4 ช้อนใส่ลงไป ผัดเต้าเจี้ยวให้หอมก่อนนี่ผัดเต้าเจี้ยวให้หอม ผัดเต้าเจี้ยวให้หอม ให้สีมันหอมเลยนะให้หอมเลยนะให้หอมเลย ดูตรงนี้ไว้ ผัดเต้าเจี้ยวให้หอม
มีไข่มีบีบีมีคุณนาย
ผัดเต้าเจี้ยวให้หอมเลยนะให้หอมแบบสีเข้มๆเลยราดหน้าเราจะได้หอมๆพอเต้าเจี้ยวหอมเสร็จเรียบร้อยใส่น้ำซุปเนี่ย น้ำซุป เติมน้ำซุปลงไป เติม หมูหมักที่เราหมักไว้แล้วใส่ลงไป ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะถ้าน้ำเดือดเนี่ยเดี๋ยวหมูจะแข็ง นะใส่ลงไปเลย ตอนนี้เราก็รอให้เดือดขึ้นมานะปรุงรสด้วย ซอสปรุงรส นิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนะ ไม่ต้องเค็มเยอะเพราะเราใส่เต้าเจี้ยวแล้ว น้ำตาลทราย นะ น้ำตาลทรายสัก3 ช้อน นะใส่ไม่หวานหรอกมันไม่หวาน3 ช้อนนะ ทีนี้เดี๋ยวเตรียมแป้ง ถ่ายทันไปจะมาถ่ายดู อย่างแป้งมัน
ก็มาเตรียมหอมก่อนน่ะ
ภาพสดๆ อันนี้ใช้แป้งมัน ใช้แป้งมันสำปะหลัง
ทำราดหน้าครับบีบี
ทำราดหน้า หมูที่ซื้อมาตอนเช้านั่นแหละ ถ้าแถมหมูมาก็จะตักไปให้พอดีไม่ได้แถมหมูนะ เตรียมแป้ง วันนี้ต้องขออภัยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการหัวมะลายด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเซตให้สวยงามแล้วจะใช้สแตนเลสทั้งหมด อันนี้เป็นครัวสำรองก่อนนะเราให้เดือดเห็นไหมให้เดือดไม่ต้องรอให้น้ำเดือดไม่ต้องเอาหมูไปผัดนะครับเอาหมูไปผัดมันจะกระด้าง เพราะฉะนั้นใส่น้ำเสร็จ ใส่หมูเลยแล้วก็ปรุงรสนะ นี่ รอให้เดือดนะ วันนี้ก็ ใส่กะหล่ำดอก ใส่คะน้าฮ่องกงล้างแช่น้ำให้สะอาดไว้ ชิมก่อน เนี่ยที่บ้านก็จะใช้อันเนี้ยปกติก็ ถ้าใช้อย่างดีมันจะเค็มไปเอาอย่างถูกๆธรรมดาเนี่ยครับใส่ลงไป เนี่ยมันจะกลมกล่อม นะ อันนี้ กล่องนิวทริไลท์ แต่ข้างในเป็นรสดีหมูนะ ใส่ลงไป1ช้อนใส่2ช้อนโต๊ะนะใส่ลงไป รอให้เดือด เห็นไหม พอเดือดเสร็จหมูเขาก็จะฟูนุ่ม ส่วนผสมหมักหมูมีอะไรบ้างนะดูนะเดี๋ยวจะขึ้นรายการให้ อันนี้ไม่ได้ใส่แมสเพราะทำกินเองที่บ้าน ขอโทษที นะใส่พริกไทย ส่วนตัวก็ใส่พริกไทยไปลงไปไม่ชอบโรยหน้าเพราะโรยหน้าเสร็จจะไปกัดพริกไทยมันจะเสียอารมณ์ นะ หมูครึ่งกิโล น้ำมันหอยสัก2ช้อนโต๊ะรสดี1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊ว ขาวนะซอสปรุงรสอีกประมาณอย่างละ2ช้อนชาแล้วก็จะให้นุ่มใส่ผงโซดาลงไปครึ่งกิโลใส่ผงโซดา2ช้อนชา ถ้าทำราดหน้าใส่ไข่ไก่2ฟองใส่น้ำเย็นจัดลงไปประมาณครึ่งถ้วยคนคนคนผสมให้ข้นนะแล้วก็หมักเข้าตู้เย็นไว้อันนี้เป็นราดหน้า ทำตามนี้ได้เลยเห็นไหมฮะเป็นฟองนี่อันนี้เป็นฟองหรือเป็นปวกไม่ต้องช้อนทิ้ง อันนี้คือฟองไข่ที่เราใส่ลงไปหมัก เห็นไหมหมูก็นุ่มแล้วฟูแล้วสุกแล้ว ชิม อร่อย รอให้เดือดให้ผงโซดามันเป็นไงก่อนมันฟูให้หายหมดก่อน นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม สมัยก่อนไปย่างกำบอมนะ บ้านนาง่วเค็มเค็มผงโซดาไม่ละลายเยอะนะต้องงี้ก่อน นี่เห็นไหมพอมันเดือดเสร็จลดไฟหลีลงหลีลงเพราะผงโซดาที่เราหมักหมูเนี่ยมันจะออกมาเป็นฟองๆมันฟูๆไม่ต้องช้อนทิ้ง นะครับนี่เห็นไหมดูซิหมูหนูเด้งใสสวยน้ำก็สีสวย อร่อยอร่อยไม่ต้องมาต้มกระดูกนะให้เปลืองนะครับ นะถ้าเราซื้อรสดีมา1กิโล90 บาทเดี๋ยวนี้กระดูกหมูกิโลละ70ซื้อรสดีดีกว่าใช้ได้หลายครั้ง อร่อย <laughs> ไม่ต้องปรุงเพิ่มกระดูกหมูซื้อมา เปลืองนะ เสร็จเรียบร้อยวิธีการใส่แป้งดูนะทำแป๊บเดียวเองไม่ถึง10 นาที ใส่แป้งไม่ต้องน้ำให้น้ำเดือดพล่านนะ ให้น้ำแค่เดือดเข้าปุดๆพอไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะเป็นเส้นเยอะ นะเอาแป้งมันธรรมดาเนี่ย พอดีช่วงนี้เขาปิดประเทศไม่ได้ไปฮ่องกง เอาใช้แป้งมันธรรมดา ค่อยๆใส่ลงไปเท เทดูเห็นไหมเทแล้วคน คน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 เนี่ย หยุด หยุดก่อน เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม คนแล้วหยุด จะบอกเลยใครมาดูคลิปนี้จะบอกเทคนิคสำคัญเลยทำยังไงให้ผักไม่ดำผักยังสดยังเขียวอยู่กินพรุ่งนี้ก็ยังเขียวอยู่นะเพราะฉะนั้น <coughs> ใส่ผักสุดท้ายนะบางคนเอาผักไปผักก่อนแล้วมันเหลือง นะวันนี้ก็เห็นไหมพอเดือดเอาเหนียวแค่นี้พอแล้วเห็นไหม เนี่ยสีสวยนะ <coughs> ใส่ผักเลย ใส่ผักเลยใส่ผักเยอะๆใส่หมดเลย
เออ จัดส่งไหมอ่ะ
ไม่จัดส่งอันนี้ทำโชว์อย่างเดียว วันนี้ทำ5 จานที่บ้าน ไม่มีแจกไม่มีส่งไม่มีออเดอร์ ทีนี้เห็นไหมครับเนี่ย เอาใส่ลงไปใส่แป้งก่อนนะแล้วก็ใส่ผักจำไว้เลยอันนี้เทคนิคเพิ่งมาบอกในไลฟ์สดครั้งแรกวันนี้ ไม่ต้องลวกผักถ้าลวกผักแล้วจะไม่อร่อยน้ำหวานผักมันออกไปหมดเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวความร้อนก็จะระอุอยู่ในผักผักก็จะสดสวยเห็นไหมมาดูใกล้ๆเห็นหรือเปล่าผักเราก็จะสีสวยเห็นมาดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมส่องลงดูไปเห็นป่ะเนี่ยผักก็จะสีสวยเนี่ยกระหล่ำกระเลิมก็ไม่ต้องลวกเห็นไหมใส่ลงไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวความร้อนจะระอุผักเราก็จะดูสดสวยกรอบแต่สุกนะเห็นไหมไม่ยากเห็นไหมฮะไม่ยากเลยแค่นี้ เสร็จเรียบร้อย
อ๋อห้าจานหรือห้าหม้อ
5 จาน อันนี้เดี๋ยวดูนะครับรอให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ผักสุกแล้วก็ปิดไฟใช้ได้เลย ไม่ยาก ดูเห็นไหมพอเดือดเสร็จผักสุกพอใช้ได้ปิดไฟ เห็นไหมครับอันนี้คือราดหน้ามาส่องดูใกล้ๆเห็นไหมน้ำจะใส เหนียวรสชาติอร่อยกลมกล่อมเห็นไหม เนี่ย เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับเส้นราดหน้าทำแบบง่ายๆแล้วเดี๋ยวต่อไปติดตามดูนะครับจะทำให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็ทำตามได้เลยแล้วก็ส่งการบ้านท้ายโพสต์ด้วยนะถ้าใครที่ทำไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปตลาดไปซื้อผักมาทำเลยเย็นนี้นะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับประชุมก่อนนะสวัสดีครับ